นะ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้เราบอกว่าเรารับค่าเข้ามาแล้ว เราต้องเปรียบเทียบด้วย เปรียบเทียบเราจะต้องมีตัวแปรตัวหนึ่งเพื่อที่จะเก็บค่าน้อยที่สุดว่าค่าน้อยที่สุดคืออะไร เช่นอาจจะตั้งไว้ว่าตัวแปร min นะ ตัวแปร min แล้วก็ เราก็เก็บเราก็ตั้งค่าไว้อาจจะเป็นตั้งค่าไว้เท่ากับ เก้าสิบเก้า ก็ได้ เพื่อให้เป็นค่ามากที่สุดก่อนนะ แล้วก็เช็คว่ามีตัวไหนน้อยไหม มีตัวไหนน้อยกว่าที่ตั้งไว้ไหมนะ แล้วก็เช็คค่าจากข้อมูล ห้า ตัว ก็เช็คทุกตัวเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือรับค่าเข้ามาปุ๊บก็เช็คเลย ว่ามีค่าน้อยกว่าไหม น้อยกว่าค่าที่ตั้งไว้ไหม ถ้าน้อยกว่าก็เอาค่านั้นมาแทนที่นะ ก็วนลูปไปเรื่อยๆห้ารอบนะ แล้วเราก็เขียนโปรแกรมได้นะ เราก็ตั้งตัวแปรเหมือนเดิมนะ การรับค่าก็ต้องมีการใช้ลูป เพราะฉะนั้นก็ใช้ลูป i นะ แล้วก็ number มี ห้า ตัว ก็เอา ห้า ก็ number มี ห้า ตัว ตั้งค่า min ไว้นะ ค่า min คือค่าที่เราจะเก็บไว้ว่าเป็นค่ามากที่สุด ค่าน้อยที่สุดนะ เราก็กำหนดให้เป็นค่ามากที่สุดไปก่อนนะ เช่น เก้าเก้าเก้า นะ สมมุติว่าเรารับค่าเข้ามานะ enter number หนึ่ง นะ รับค่าเข้ามาสมมติตอนแรกรับเข้ามา สอง นะ สมมติ ใส่เข้ามา สอง ปุ๊บ number ของเรา number number ศูนย์ของเราเนี่ยก็คือ สองแหละ สอง น้อยกว่า min ไหม สอง น้อยกว่า min สอง น้อยกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ เป็นจริง เงื่อนไขเป็นจริงก็จะมาทำในคำสั่ง if เพราะฉะนั้นก็เอาค่า สอง เนี่ยมาแทนค่า min ซะ เพราะฉะนั้นก็ค่า min ของเราก็เป็น สอง แล้วนะ แล้วมันก็จะวนลูปไปใหม่ วนลูปก็ไปรับค่า สมมติว่ารับค่า ห้า เข้ามานะ ห้า ห้า น้อยกว่า สอง ไหม ไม่น้อย ไม่น้อยก็ไม่มีการทำอันนี้ ก็คือ ห้า มัน ไอ้สองมันน้อยกว่าแล้ว สอง มันน้อยกว่าค่าที่จะมาเปรียบเทียบ เพราะนั้นก็จะไม่มีการทับนะ สมมุติว่ารับตัวต่อมา รับ รับหนึ่งนะ รับค่าหนึ่งแล้วก็มาเปรียบเทียบ หนึ่ง น้อยกว่าค่าสองไหม หนึ่ง น้อยกว่าค่าสอง ก็จะโดน โดนทับแล้ว เพราะว่ามันน้อยกว่าใช่ไหม เพราะนั้นเอา number หนึ่ง number number ก็คือค่าหนึ่งเมื่อกี้เนี้ย ค่าหนึ่งก็ไปใส่ค่า min เพราะนั้น min ของเราก็เป็นค่าหนึ่งละ เพราะนั้นมันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆ ถ้ามันเจอค่าน้อยกว่าค่าที่เขาค่าที่มีอยู่ มันก็จะแทนที่ด้วยค่าน้อยที่สุดนะ เพราะนั้นวนลูปไม่ว่าจะกี่รอบนะ ไม่ไม่ใช่ห้ารอบ ก็คือตอนนี้เราเช็คห้ารอบ แต่ถ้าเราใช้เอาข้อมูลจริงๆ ไม่ว่าจะกี่รอบเราก็สามารถใช้ที่จะใช้เทคนิคนี้ได้นะ ก็คือวนลูปไปเรื่อยๆจนหมดข้อมูลนั่นแหละ แล้วก็แสดงผลออกมาสดผลสุดท้ายค่า minimum ของเราเนี่ย ก็จะได้ค่าที่น้อยที่สุดนะ เพราะว่าเราเช็คแล้วว่ามีตัวไหนน้อยกว่าไหม ถ้ามีตัวไหนน้อยที่น้อยกว่า เราก็จะแทนไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะหมดข้อมูล แต่ถ้าตัวที่มาแทนตัวที่เราเปรียบเทียบแล้วมันไม่น้อยกว่า มันก็จะไม่โดนแทนที่ เพราะว่าเพราะฉะนั้นไอ้ตัวค่า min เนี่ย มันก็เก็บค่าน้อยที่สุดอยู่แล้วล่ะ นะ แล้วก็ปริ้นค่าออกมา ก็ได้ค่า minimum ออกมา ก็คือค่าน้อยที่สุด สมมติว่าเป็นหนึ่งนะ มันก็จะปริ้นค่าหนึ่งออกมานะ ทีนี้นะในในเวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็จะมีโจทย์หลายแบบนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปทำงานอะไรนะอันที่หนึ่งอันที่เราน่าจะเคยเจอน่าจะต้องเจอนะก็คืออาจจะต้องเขียนโปรแกรมเพื่อรับรหัสลับนะก็คือในการเข้าระบบทุกอันเนี่ยเขาก็จะต้องให้เราใส่ user แล้วก็ใส่ password นะเพราะฉะนั้นในการเขียนโปรแกรมเพื่อรับรหัสลับเนี่ยสมมุติว่าให้เขียนโปรแกรมเพื่อรับรหัสลับมาสี่ตัวนะถ้านักศึกษาลองคิดดูก่อนว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำไงดีนะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีฟังก์ชันเพื่อรับตัวอักษรนะแล้วก็แสดงผลนะเราก็ต้องเอาฟังก์ชันนี้มาประยุกต์ใช้นะเพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่ใช้ในการรับตัวอักษรเนี่ยก็มีสามฟังก์ชันนะที่เราที่เราที่เราเคยที่เราเคยทำที่เราเคยเรียนมาแล้วนะก็คือฟังก์ชัน getch นะ getch เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่รับตัวอักษรแต่ไม่แสดงนะฟังก์ชัน getche ก็เป็นฟังก์ชันที่รับตัวอักษรแต่แสดงผลนะแล้วก็ getchar รับตัวอักษรแต่ enter นะอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดดูเอ๊ะทำอะไรทำยังไงดีนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะใช้ฟังก์ชันที่รับแต่ไม่แสดงเพราะว่าเขาบอกว่ารหัสลับมันคืออะไรรหัสลับคือแสดงคือคีย์เข้าไปต้องไม่เห็นไม่ให้คนอื่นเห็นนะเพราะว่าเดี๋ยวเขารู้รหัสเรานะเช่นสมมติว่าเราจะกด เอ ที เอ็ม นะเพราะฉะนั้นการการกด เอ ที เอ็ม เนี่ยท่านนักศึกษาเข้าไปกด เอ ที เอ็ม เวลาเรากดเลขหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเราจะไม่เห็นตัวเลขหรอกนะมันก็จะขึ้นดอกจันแทนเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเอาเทคนิคของเขามาใช้เลยนะก็คือกดตัวเลขเข้าไปแล้วให้ขึ้นดอกจันนะเพราะฉะนั้นตัวแปรที่เราใช้เขาบอกให้วนลูปสี่รอบให้รับมาสี่ตัวอาจารย์ก็จะวนลูปสี่รอบก็คือมีตัวแปร i นะแล้วก็ตัวตัวเลขที่รับนะก็เป็น character หนึ่งตัวนะ character ก็หมายถึงตัวเลขด้วยนะเพราะว่าการรับตัวอักษรเนี่ยการรับการรับค่าเนี่ยรับแล้วไม่แสดงเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันชื่อ getch นะ getch เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่รับค่ารับตัวอะไรก็ได้รับคีย์ใดๆก็ได้หนึ่งตัวแล้วไม่แสดงผลนะเพราะฉะนั้นในการแสดงในการแสดงเนี่ยเราบอกให้ enter เอ ที เอ็ม code นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแสดงไปแล้วหนึ่งครั้งนะแสดงครั้งเดียวแสดงครั้งเดียวปุ๊บเราจะวนลูปสี่รอบนะเพราะฉะนั้นข้อมูล enter เอ ที เอ็ม เนี่ยจะต้องอยู่ข้างนอกลูปนะเพราะว่าเราวนเราต้องการให้แสดงแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็จะไปคีย์ตรงนี้แหละนะเพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลเวลาไล่โปรแกรมนะเวลาเขียนโปรแกรมต้องไล่โปรแกรมให้ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าโปรแกรมมันทำงานเนี่ยมันก็เข้ามาปุ๊บมันเจอคำสั่งนี้มันก็ประกาศตัวแปรก็คือหาที่ว่างๆไว้ให้ i อันนึงนะที่ cs ตัวหนึ่งนะเจอคำสั่ง printf ปุ๊บมันก็จะขึ้นข้อความมาว่า enter เอ ที เอ็ม code นะมันก็ขึ้นข้อความมาว่า enter เอ ที เอ็ม code เจอคำสั่ง for ปุ๊บมันก็วนมันก็ทำคำสั่งที่หนึ่งก่อน i เท่ากับหนึ่งนะเช็คเงื่อนไข i น้อยกว่าสี่ไหมน้อยกว่าน้อยกว่าเป็นจริงต้องทำคำสั่งทำคำสั่งก็ทำคำสั่ง get ch นะสมมติว่าอาจารย์ใส่ หนึ่งนะใส่หนึ่งเข้าไปปุ๊บมันก็ขึ้นดอกจันเพราะว่าเจอคำสั่ง put ch นะ put ch ก็คือบอกให้ put ค่าออกมา put ดอกจันนะ หมดคำสั่งแล้วขึ้นไปที่ไหนขึ้นไป i บวกบวกนะขึ้นไป i บวกบวกก็เช็ค i เป็นสองแล้วเช็คเงื่อนไข สองน้อยกว่าสี่ไหมเอาน้อยน้อยกว่าก็รับค่ามาต่อไปรับค่านะใช้ก็กดสองนะ มันก็ขึ้นดอกจันนะก็วนไปเลยไปอีกรอบหนึ่งก็เช็คเงื่อนไขเอาน้อยกว่าสามแล้วนะ สามก็รับค่ามาตัวที่สามนะก็แสดงแสดงดอกจันขึ้นไปครั้งหนึ่งก็ครั้งที่สี่นะรับค่ามาก็แสดงดอกจันก็สี่ตัวครบแล้ว นะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะรับค่า ด้วยรหัส เอ ที เอ็ม โดยที่ไม่แสดงผลให้เขาเห็นได้นะโดยที่เวลาเราคิดว่าจะทำยังไงดีเนี่ยเราต้องหาฟังก์ชันที่เราเคยเรียนมาให้ได้ว่ามีฟังก์ชันไหนไหมที่สามารถที่จะ support เรื่องนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นโปรแกรมที่นักศึกษาอาจจะต้องเจอนะเพราะเพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยการรับรหัสลับเงี้ยก็ต้องก็ต้องมีอยู่แล้ว นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะ ที่นักศึกษาน่าจะเคยใช้นะน่าจะเคยใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะทีนี้นอกจากรับรหัสแล้วเขาอยากรู้ว่ากรุณาแสดงหน่อยเหอะว่า มันคืออะไรนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปเช็คว่ามันถูกหรือผิด จะให้เข้าไหมจะให้ไปเบิกเงินได้ไหมนะเพราะฉะนั้นก็รับมาแล้วให้เช็คด้วยว่ามันคืออะไรนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีการเช็คนะต้องมีมีวิธีการเช็คอีกนะเอาเอาแสดงก่อนเอาแสดงผลให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าใช้วิธีเมื่อกี้นี้นะเราไม่ได้เก็บค่าไว้เลยคือเขาบอกให้รับเราก็รับเฉยๆ แต่ต่อไปต้องเก็บค่าด้วยเพราะฉะนั้นการเก็บค่าตัวแปรที่รับเข้ามาเนี่ยก็ต้องใช้เป็น array ของ character นะเพราะฉะนั้นเราก็รับเราก็ตั้งตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือ password คือตัวแปร cs เนี่ยมันจะโดนทับไปเรื่อยๆรับตัวที่หนึ่งสมมติมันคือหนึ่งนะ คือหนึ่งเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปหนึ่ง ใส่สอง cs ก็เป็นสองแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตัวหนึ่งโดนทับไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวแปรตัวหนึ่งที่เก็บข้อมูลเก่าได้ก็คือเป็น array นะเป็น array ของ character เขาบอกว่าให้รับสี่ตัวเพราะฉะนั้นเราต้องประกาศ password เป็นห้าตัวนะเป็นห้าช่องเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ห้าช่องเนี่ย ก็จะต้องมีตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่นะตัวสุดท้ายก็คือใส่ backslash ศูนย์นะเพราะฉะนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมนะ enter เอ ที เอ็ม code นะเพราะฉะนั้นมันก็ใส่แสดงผลมา enter เอ ที เอ็ม code นะแล้วก็รับ รอบที่หนึ่ง i เป็นศูนย์เช็คเงื่อนไข i เป็นจริงนะ อ้าวอันนี้ต้องน้อยกว่าห้านะวนลูปกี่รอบ วนลูปห้ารอบ วนลูปสี่รอบนะต้องน้อยกว่าห้า ตรงนี้เราก็ใช้ i เท่ากับศูนย์นะ i เท่ากับศูนย์คือ i เริ่มแรกเนี่ยเป็นศูนย์ที่ ที่นะที่เราเริ่มที่ i เท่ากับศูนย์เพราะว่าเราจะต้องเก็บค่าเก็บค่าก็คือ i ของเราเนี่ยเราจะใช้เป็น index เพื่อเก็บเพราะว่า array ของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ศูนย์นะศูนย์ถึงสี่เราก็จะวนลูปตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่เพื่อที่จะรับข้อมูลสี่รอบนะ i เริ่มตั้งแต่ศูนย์ก็เช็ค i น้อยกว่าห้าหรือยัง น้อยกว่าห้ายังไม่น้อยอ่ะเอา i มันน้อยกว่าอยู่แล้ว i น้อยกว่าห้าเป็นจริงเงื่อนไขเป็นจริงก็รับค่าเข้ามาก็รับค่าเข้ามาเช่นสี่รับสี่เข้ามานะรับสี่ c c ของเราก็เป็นสี่นะ ch ของเราก็เป็นสี่ก็พุทค่าออกมาก็จะพุทดอกจันออกมานะพุทดอกจันเสร็จเราต้องเก็บค่าไว้เพราะฉะนั้น password คืออะไร password ศูนย์นะก็คือตัวแรกช่องที่หนึ่งนะก็เก็บค่า ch เข้าไปนะ เพราะฉะนั้นเวลาเรา ผลลัพธ์ที่ได้นะผลลัพธ์ที่ได้ก็จะขึ้น enter เอ ที เอ็ม code นะเราใส่เข้าไปตัวที่หนึ่งสมมติ c ใส่ สี่ เข้าไปละ ใส่ สี่ เข้าไปปุ๊บเพราะฉะนั้น password ของเราเก็บค่า สี่ ไปละนะ ตัวที่สองก็รับเข้าไปห้านะใส่ห้าเข้าไป ก็เก็บเข้าไปห้านะ หก นะสมมติสี่ใส่สี่ห้าหกเจ็ดนะเราก็ใส่เข้าไปหลังจากที่จบแล้วนะใส่เข้าไป i ของเราก็เป็น i ที่ห้าแล้วนะเพราะว่าเพิ่มค่า i ของเราก็เพิ่มค่าจากสี่ก็เป็นห้านะเช็คเงื่อนไขห้าน้อยกว่าห้าไหมไม่น้อยละก็เลิกทำเลิกทำก็ออกจากลูปมา ออกจากลูปมาทำอะไรออกจากลูปมาใส่ password ห้า ใส่ password ห้าเท่ากับ เท่ากับ backslash ศูนย์นะใส่ backslash ศูนย์เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้องมีตัวสุดท้ายปิดท้ายนะต้องปิดท้ายไว้ตัวหนึ่งนะแล้วก็แสดงผลออกมาก็แสดงผลด้วย password นะเพราะฉะนั้นมันก็จะแสดงออกมาว่าสี่ห้าหกที่เราคีย์เข้าไปนะ นะเพราะฉะนั้นมันก็แสดงผลออกมาว่า your password คือสี่ห้าหกเจ็ดนะสี่ห้าหกเจ็ด นะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ เราจะเก็บค่าด้วยนะถ้าเราจะเก็บค่าด้วยเราต้องเอา array ของ array ของ character เนี่ยเข้ามาใช้ด้วยนะก็ใช้ password แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปก็เป็น character ใส่เข้าไปทีละตัวทีละตัวนี่แหละเพราะว่าเรารับมาทีละตัวก็ใส่ทีละตัวนะและที่สำคัญก็คือตัวสุดท้ายจะต้องใส่ด้วย backslash ศูนย์นะ ใส่ด้วย backslash ศูนย์เพราะว่าเป็นตัวบอกว่าข้อมูลหมดแล้วข้อมูลปิดท้ายด้วย backslash ศูนย์นะ ทีนี้มาเช็คด้วยนะเขาบอกว่า สมมุติว่า password ของเราเนี่ยคือหนึ่ง สอง สาม สี่นะถ้าตรวจสอบว่าเป็นสี่เนี่ยให้แสดงข้อความว่าเป็น welcome นะถ้าเป็นระบบจริงๆก็อาจจะให้เข้าไประบบได้ให้เข้าไปดูเช็คยอดได้ให้ถอนได้แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือ password ผิดนะถ้า password ผิดก็จะให้ขึ้นข้อมูลว่า invalid เลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็นอกจากรับรับรับค่าเข้ามาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมนะ ใส่ enter เอ ที เอ็ม code นะ enter เอ ที เอ็ม code เข้ามานะ แล้วก็วนลูปนะวนลูปไป สี่ รอบนะ ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสาม นะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามอ่ะ สี่ รอบ แล้วก็รับค่านะ รับค่าแล้วก็ใส่เข้ามา หลังจากที่ออกจากลูปแล้ว ก็ปิดด้วย backslash ศูนย์นะ ปิดด้วย backslash ศูนย์เป็นตัวปิดท้ายว่าเอาข้อมูลหมดแล้ว เพราะนั้นถ้าเราใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ password ของเราก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ เราจะใช้วิธีการเช็คด้วย string compare นะ ข้อมูลของเราเนี่ยเป็น string เพราะว่าเราจะเปรียบเทียบธรรมดาไม่ได้ ต้องมีฟังก์ชันเฉพาะนะ ฟังก์ชันที่ใช้ในการเปรียบเทียบก็คือใช้คำสั่ง string compare ซึ่งฟังก์ชันฟังก์ชันเนี้ยจะต้อง include string dot h ด้วย เพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ string นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปรียบเทียบกับตัวแปรนะ เช่น password ของเรา password คือตัวที่รับเข้ามา เช่นถ้ารับเข้ามาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เปรียบเทียบผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ถ้าเป็นตัวเดียวกัน ถ้าเท่ากันก็คือ ศูนย์นะ ก็จะ return ค่า ศูนย์ออกมา เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของการ compare เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบแล้วเท่ากันก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ถ้าเป็น ศูนย์ ก็แปลว่าเท่ากัน ก็แสดงข้อความว่า welcome นะ ถ้าไม่ใช่ก็แปลว่าค่าไม่เท่ากันนะ ถ้าไม่เท่ากับ ศูนย์ ค่าก็ไม่เท่ากัน ก็ปริ้นออกมาว่าเป็น invalid นะ ก็ invalid ก็แปลว่า password ผิดนั่นเองนะ ก็คือไม่ถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิธีการเช็คนะ ก็คือใช้ฟังก์ชัน string compare นะ c s t r แล้วก็ c m p นะ เป็น string compare ก็ใช้ในการเปรียบเทียบนะ ใช้ในการเปรียบเทียบตัวแปร string เพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นข้อความว่า enter เอ ที เอ็ม นะ สมมติว่าใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะใส่ สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ ใส่ สี่ ห้า หก เจ็ด มันก็จะขึ้นข้อความว่า invalid นะ นะ แต่ถ้าใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะขึ้นข้อความว่า welcome นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่รหัสอะไรนะ เหมือนกับบัตร เอ ที เอ็ม เรานี่แหละว่าเราใส่รหัสถูกไหม